เรียนประธานสภาค่ะดิฉันภคมน หนุนอนันต์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาท่านประธานคะก่อนอื่นดิฉันขอชื่นชมการดำเนินงานของ thaipbs ที่บรรจุมาในรายงานเล่มนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นกลางในการนำเสนอข่าวความน่าเชื่อถือของข้อมูลข่าวสารการช่วยเหลือคนพิการให้เข้าถึงข้อมูลของสื่อคะแนนความน่าเชื่อถือของ thaipbs ก็เป็นอันดับหนึ่งเหนือกว่าสำนักข่าวอื่นค่ะรวมถึงยอดผู้ติดตามในสื่อออนไลน์ thaipbs ก็บุกในแพลตฟอร์มนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า thaipbs เป็นสื่อที่ดีมากๆนะคะแต่น่าเสียดายเพียงอย่างเดียวเลยค่ะรายการดีแต่ไม่มีคนดูค่ะ เรตติ้งทีวีดิจิตอลข้ามแพลตฟอร์มเดือนพฤษภาคม 2566 แสดงให้เห็นนะคะว่าเรตติ้งในทุกแพลตฟอร์มของ thaipbs นั้นจัดอยู่ในลำดับที่ 16 จาก 20 ช่องแต่โจทย์ที่เราต้องคิดต่อหลังจากนี้ไปค่ะว่า thaipbs จะเดินต่อไปอย่างไรในสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปแบบนี้ท่านประธานคะณวันนี้ไม่ว่าประเทศไทยจะมีอะไรหยุดนิ่งหรือถอยหลังแต่สื่อหลักต้องเดินให้ทันพลวัตของสังคมค่ะ ดิฉันจึงมีข้อเสนอนะคะให้กับ thaipbs 2 ข้อค่ะเพื่อเพิ่มบทบาท 1. เพิ่มบทบาทจากผู้ผลิตคอนเทนต์การศึกษาให้เป็นผู้ผลิตแพลตฟอร์มการเรียนรู้ให้ได้ และ 2 ค่ะเพิ่มบทบาทให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับประเด็นสาธารณะ เพื่อเพิ่มเสียงสะท้อนของประชาชน ท่านประธานคะดิฉันในฐานะเด็กต่างจังหวัดนะคะเรียนมัธยมในต่างจังหวัดการกวดวิชาแต่ละครั้งต้องเข้าไปในเมืองใหญ่มีค่าใช้จ่ายมากมายค่ะปัจจุบันต้องเผชิญกับความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาปัจจุบันมีครอบครัวหลายครอบครัวนะคะที่เขายินดีที่จะต้องจ่ายเงินเดือนละหลายหมื่นบาทเพื่อให้ลูกเข้าไปเรียนพิเศษนั่งดูจอกวดวิชาที่โรงเรียนกวดวิชาทำขึ้น ข้อมูลจากศูนย์ความรู้และนโยบายเด็กนะคะ Kids for Kids โดย 101 พับค่ะบอกกับเราว่าเด็ก1ใน3ต้องเรียนพิเศษไม่ว่าจะเป็นเด็กยากจนหรือรวยนะคะสาเหตุที่เด็กไทยต้องหันไปพึ่งพาการเรียนพิเศษเพราะอะไรคะเพราะการเรียนในระบบไม่ตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นการที่ครูไม่เปิดกว้างครูไม่สนใจความรู้ไม่อัปเดตพอหรือแม้กระทั่งสื่อการสอนที่ล้าสมัยค่ะ นี่คือปัญหารากฐานของการศึกษาไทย ในขณะที่การศึกษาในระบบกำลังตกต่ำลงนะคะมีเทรนด์ในออนไลน์1เทรนด์ที่ดิฉันคิดว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะถ้าสามารถเข้าไปบรรจุได้ในทีวีสาธารณะนะคะจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆและจะลดช่องว่างการศึกษาให้กับเด็กไทยได้ค่ะ นั่นคือรายการที่เกี่ยวข้องกับความรู้นะคะไม่ใช่ความรู้แบบเบาสมองหรือสารคดีที่ไทย PBS ทำได้ดีอยู่แล้วนะคะแต่เป็น hard knowledge เลยค่ะอธิบายความรู้ยากๆไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ประวัติศาสตร์คณิตศาสตร์ค่ะย่อยออกมาให้เข้าใจง่ายๆนำเสนอผ่าน production ที่น่าสนใจ ท่านประธานคะเนื้อหาลักษณะนี้กำลังเติบโตเรื่อยๆนะคะและยอดรับชมแต่ละตอนหลักแสนค่ะดิฉันใส่ในสไลด์เพื่อเป็นไอเดียนะคะเผื่อไทย PBS จะไปเปิดดูเพื่อนำไปพัฒนาเนื้อหาได้ต่อไปค่ะท่านประธานคะเหตุผลที่ฉันต้องเล่าความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและเล่าเทรนด์รายการความรู้เพราะอะไรเพราะดิฉันมองเห็นค่ะว่าไทย PBS จะไม่ใช่แค่ผู้ผลิตคอนเทนต์รายการการศึกษาแต่ไทย PBS ต้องมีศักยภาพที่จะเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้ให้ได้โดยเอาสองอย่างมาเข้าด้วยกันค่ะคือความรู้และสร้างสรรค์ผลิตเนื้อหาการเรียนรู้เพื่อลดช่องว่างการศึกษาให้เด็กทุกคนเข้าถึงแหล่งความรู้ให้ได้ด้วยการเรียบเรียงเนื้อหาอ้างอิงตามหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาเลยค่ะที่นักเรียนทุกคนสามารถใช้สอบใช้เรียนได้หากนักเรียนคนไหนเรียนกับครูคนไหนไม่รู้เรื่องเขาสามารถเปิดดูช่องนี้ได้หรือแม้แต่อยากทบทวนบทเรียนนะคะก็เข้า YouTube Channel ช่องของไทย PBS ทบทวนบทเรียนไปสอบได้เลยค่ะท่านประธานคะหากแพลตฟอร์มนี้เกิดขึ้นได้จริงนะคะจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาไทยค่ะ อีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ดิฉันอยากเห็นบทบาทของทีวีสาธารณะ ดิฉันอยากเห็นทีวีสาธารณะเป็นตัวกลางในการขับเคลื่อนและเป็นพื้นที่ถกเถียงประเด็นก้าวหน้าแหลมคมในสังคมค่ะเราไม่มีทางหลีกหนีการพูดคุยประเด็นก้าวหน้าและแหลมคมได้อีกต่อไปแล้วนะคะประเด็นการเมืองประเด็นสังคมต้องถูกพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาดังนั้นทีวีสาธารณะควรมีบทบาทในการบริการทั้งรับและส่งสารกับประชาชนให้ได้ กรณีล่าสุดที่เจอกรณีที่ไอลอได้รับแจ้งจากกกต.นะคะว่าการล่ารายชื่อประชาชนในการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยสสร.ไม่สามารถลงชื่อทางออนไลน์ได้ทำให้ 40,000 กว่ารายชื่อเนี่ยต้องเสียไปดิฉันอยากเห็นบทบาทของไทย PBS ค่ะในการนำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นกับประชาชน เปิดพื้นที่ให้ภาคประชาชนเข้ามาชี้แจงเพิ่มเติม ให้ประชาชนได้ร่วมกันมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนประเทศให้มากกว่านี้โดยเฉพาะเมื่อพวกเขาถูกรังแกจากผู้มีอำนาจอย่างไม่เป็นธรรม ในอดีตนะคะ ThaiPbs เคยมีรายการที่ชื่อว่าทีวีจอเหนือค่ะที่นำเสนอประเด็นร้อนในสังคมประเด็นที่เป็นปัญหาท้องถิ่นและชุมชนที่กำลังเผชิญอยู่การต่อสู้ของประชาชนในพื้นที่การได้รับผลกระทบจากระบบทุนนิยมหรือนโยบายของรัฐปัญหาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นซึ่งหาก ThaiPbs นะคะนำรายการนี้กลับมาได้และเพิ่มความกล้าหาญทางการเมืองทำให้บทบาททีวีสาธารณะชัดขึ้นเปิดพื้นที่ถกเถียงในประเด็นต่างๆเปิดพื้นที่ให้ขับเคลื่อนข้อเสนอการสื่อสารร่างกฎหมายของประชาชนประชาชนต้องมีโอกาสในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลบนเวทีสาธารณะโดยทีวีสาธารณะให้ได้ค่ะเพื่อความสมดุลของโครงสร้างอำนาจระหว่างพลเมืองกับรัฐโดยเสียงของประชาชนต้องปรากฏผ่านสิทธิการสื่อสารนำไปสู่การแก้ไขและเปลี่ยนแปลงในประเทศนี้ให้ได้ ท่านประธานคะดิฉันอยากสื่อสารผ่านตัวแทนของ ThaiPbs วันนี้นะคะท่านไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่ารายการแบบนี้เรตติ้งจะไม่ดีนะคะท่านสังเกตจากการออกมาเลือกตั้งของประชาชนรอบนี้ประชาชนมีส่วนร่วมกับการเปลี่ยนแปลงสังคมมากขึ้นแล้วค่ะขอให้ท่านสบายใจได้รายการแบบนี้พี่น้องประชาชนสนับสนุนแน่ๆค่ะทั้งหมดนี้นะคะดิฉันเชื่อว่า ThaiPbs มีศักยภาพมากพอค่ะที่สามารถทำได้และหากเรามีทีวีสาธารณะที่เป็นที่พึ่งกับประชาชนได้นะคะ เราหวังว่าเราจะมีประเทศที่เป็นของเราบ้าง วันนี้ประชาชนจำเป็นต้องมีโทรโข่งค่ะเพื่อส่งเสียงให้ดังที่สุดเพื่อให้รัฐบาลได้ยินและรับฟังเพื่อป้องกันการลักลั่นและหักหลังประชาชนขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่านเอกราช